Samadhi, sama sankapa. Ya yes, sahanu bhavato ya kane vata senti ping sanang. Yam hi che wa nu yun chan to ratin di di to. Sukhang supati sutto pasati Dewa mati kuno petang, parit tantang Karena ia mataku selena, jantak santang batang Sakau ucu jasuh, Santutako cak ja, suparo cak ja, apa keco cak ja, sallahukawuti santindario cak ja, lipako cak ja, apakapo kulezu ananukitwo najakut amahajarekin ji ena winyu barea ubawa suki sabesata bawantu suki tata. Kh Yeketipan buta ci tak sawawa tawawanawaesa dikawayewa matawa majimara seka anu ketura Ditawa jeca jejaturewasanti awi Na roh parang na kupetana timan ye tak kata cina kanci Paya roh sana patika sanyanan yasa yang putang ayu sae kaputak manuraghe Iwambi sababute เมตัณจะสัพพโลกัสมิงหมาลสัมภาวเยอปริมานังอุทังอโตจติเรียนจะสัมภาทังอเวรังอสัมปะตังติทันจะรังนิสินโหะสยาโนยาวัสสกิตตมิทโธเอตังสติงอฏฐิไธยาบรามะเมตังวิหารังอิตามหู ทิฏฐิจะอนุปัฏฐมัสีละวัฏสงเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยาเขทังนาหิจาตุขปเสยังปุนาเรติติกุจฉกสติสังฆาโตธรรมานังวิจโยตถา วิริยมปิติปัสสติโพชังกาจตถาภเรสมาดุเปกโปชังกาสเตเตสัพปทสินามุนินาสมะทัคาตาภาวิตาปุลิฆตาสังวัตติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธยา เอเตนะสัจวัตเจนะโสติเตหตุสัพพะตาเอกสมิงตมะเยนาโทโมคลานันจักัสปังกิลาเนีตุกิเตทิสวาโพจังเกสตาเทสยิเตจตังอภินันทิตวารุคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกธาธรรมราชาปิเครัญเยนาปิปิลิตโตจุนทัตเถรนะตัญเยวะปนาเปตวานะสะธรังสมโมทิตวาจะอาภาทาตมหาวุทธาสีทานโส เอเตนะสัจวัตเชนะโสทิเตโหตุสัพพธาปปนาเตจะอาปาธาตินันนำปีมเหสินังมัคคาตากิเลสาวะปตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัตเชนะโสทิเตโหตุสัพพธาสัคตวะพุทธรัตนังโอสัทังอุตมังวรัง อิตังเดวมนุษยนังบุตตาเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสภเพทุกาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมมรตนังโอสัทังอุดตมังวรังปะริลาหุปัสสะมณังธรรมาเตเชนะโสตินานัสันตุปัทวาสภเพพยาวุปัสเมนตุเต สักตะวะสังคารตนังโอสัทังอุตมังวรังอาหุเนียงปาหุเนียงสังฆาเตเจนาโสตินานาสันตุปัตวะสัพเพโรคาวุปัสมเมตุเต ที่สวดเนี่ยมีมีบทอะไรจะมีอริสงอย่างไรขอโทษนะขออภัยนะแผ่เมตตาให้คนป่วยก่อนโดยบทเมตสูตรครับแผ่เมตตาให้คนป่วยด้วยบทเมตสูรต,ตรสเสร็จแล้วก็สดวดพชทชงคาปริศครับเพื่อให้คนป่วยใช้สักจวาจ,จาให้คนป่วยให้หายจากโ,โรคโศกโรคไปโดยเร็วพันครับแล้วก็บทสวดอภยญปริศก็คือกทสักกตวาครับสักกตวาก็กระทำความครบในพระพุพทธธรรมประสงค์ครับ โดยที่ทําความครบในพระพุะทธธรรม,มะส<ม>์ก็จะทําให้ทุกโศกโรคภัยก็จะระงับดับหายไปใช้เป็นพุทธโอสถธรรมโอสถสังฆโอสถครับก็คนที่ป่วยที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็เึ้นเราฟังนสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ดีขึ้นครก็ได้ฟังด้วยได้กรรมฐานด้วยค,คือให้ก็กําหนดพูดกรรมฐานให้เราฟัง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 เสร็จแล้วก็สวดให้ผ่าอาการเขาก็ดีเป็นดีเป็นดีเป็นด่าง นล้วก็ไปสวนอ่าตอนนี้ก็จะอ่าบางทีก็อยู่ในห้อง i อซียูครับก็ใช้โทรศัพท์สดเข้าไปในห้อง i อซียูครับผู้ป่วยยังนี่อเลยเหรอเจ้าการก็คือสวนยันจะดีขึ้นขัดจันกาในห้อง i อซียูหลายครั้งที่จะ่าไปไม่ได้ต้องสวดผ่านโทรศัพท์ให้พยาบาลถือจให้ครับแล้วก็โอเคเขาก็ได้ฟังแล้ก็สดชื่นขึ้นเพราะนั้นก็ผู้ป่วยในหลายพื้นที่จะมาตรงไหนไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็จะใช้ โทรศัพท์เข้าไปในห้องไอซียูห้องไอซียูห้องซีซียูนี่ถ้าไปห้องพักฟื้นก็ไปก็ไปสวดให้เพื่ก็คพิ่งทำอย่างนี้มานานหรือยังครับเพืเ่อนสวดให้อย่างเงี้ยอ่ะก็อ่าทำมาหลายสิบปีแล้วก็ในโรงพยาบาลศรีราษฎรโรงพยาบาลรามาโรงพยาบา 9, ลพนังเก่าโรงพยาบาลหัวเชียวโรงพยาบาลเทพธารินไปแต่โรงพยาบาลอ่าสูตรปาการก็ไปทําให้ชื่อโครงการพาเลทชีทแคร์การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้ป่ยวยป่วยหนักก็ดีหรือผู้ป่วยดูอาการไม่ดีมันก็จะให้ศีลให้กรรมฐานแล้วก็สวดมนต์ให้ก็บางบาง,บาง,บ,างบางเคสเนี่ยอาจจะหมดหวังไปแล้วหมดหวังไปแล้วก็คือให้ศีลให้กรรมฐานแล้วก็สวดให้ก็ฟื้นกลับมาประมาณร้อยประมาณสักสิบสิบสามคนผมก็จะดีขึ้นก็คือหลังจากที่หมดหวังแล้วพอเขาได้ศีลได้กรรมฐานแล้วก็ได้ฟังบทสวด ให้ศีลก่อนตอนศีลก็ยังนิ่งอยู่ให้กรรมฐานน,นก็น่าจะได้ยินนั่นแหละแล้วพอสวดให้สวดสวดชืน่นขึ้นสวดชื่นขึ้นสวดชื่นขึ้นดังนั้นก็ในโรงพยาบาลก็ทํามาจริงๆทามาแต่นู่นปี2545ัําอทำที่โรงพยาบาลศรีด่า 4, ไปบรรยายทุกวันขึรืหัสพอบรรยายเสร็จแล้วก็เยี่ยมผู้ป่วยบรรยายให้หมอให้พยาบาลฝังเสร็จแล้วก็เยี่ยมผู้ผป่วยในห้องต่างๆแล้วก็ให้ศีลให้กรรมฐาน จากนั้นโรงพยาบาลนูล้นโรงพยาบาลนี่ก็ออกไปสวดให้แล้วแต่ทางผู้ป่วยในโรงพยาบาลน,นั้นต้องการให้ศีลให้กรรมฐานให้ธรรมะให้ศีลให้กรรมฐานห้ธระมะแล้วก็สวดมนต์ให้บางทีใน,นใ,ในหอ้องบางทีถ้าไปไม่สะดวกก็จะอัดเสียงเอาอเครื่องฟังเล็กๆไปไว้ในห้องผู้ป่วยรวมอันนี้กาบอบ์ดตา่ตางๆก็ที่เขาก่อนเคยทำวิทยุให้ในโรงพยาบาลเปเปิดให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยติดเตียงก็ดีผู้ป่วยในห้องไอซียูก็ดีอันนี้บางเคสกําลังผ่าตัดอยู่ก็ต้องการฟังเสียงก่อนที่จะผ่าอันนี้ก็ฟ้นว่าหลังผ่าเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงต่ออันนี้ก็ทดลองดูก็โอเคผู้ป่วยก็ดีคุณสมทิิ सम्मा संकत